อันอีหลีเบิ่ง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 สิให้ให้เบิ่ง แมวมันสิออกทางพุ่นเด้อ
พี่พี่พี่โอ้ยออกแล้วพี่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 
ใช่ล่ะ
ไปไปไปพี่พี่พี่
ใช่ล่ะ
มาแล้ว
คุยเป็นก้อนวะ
<laughs> เต็มหมอกก่อน สวัสดีครับผม มาพี่น้องคลิปนี้มันหว่านปุ๋ย
มันปุ๋ยปลานุปากหาง
หว่านปุ๋ยนาคลองน้ำ พ่อกับไอหอนะครับ
โอ้นั่นน่ะ
หันมาทางนี้พี่น้อง บ่อเล็กๆโอ้ ปลาเข็ง <laughs> ว่าได้เลี้ยงครับน้ำเขามาพอดีนี่ เมาสะพี่น้องเมาสะนี่ห้าสิบบาท <laughs> ปลาเข็งสามตัว นี่ครับ เขาที่ว่านไป ตรงท่านี้พ่อกำลัง ปุ๋ยใส่ถัง
อยู่ข้างกำแพงเฮียนเนาะนั่งเป็นข้างหลัง
เออ เดี๋ยวสอน
ดอกม่วงกำลัง ขึ้นดอกพี่น้อง กระเดา อันนี้ผักกระเดานะครับ
เรามะม่วงต้นยาง ไม่ใช่ยางพารา
<laughs> หันมาทางนี้พี่น้อง เขากำลังงาม นี่หว่านปุ๋ยรอบแรก นะครับ
นี่เบียร์มาละ
บรรยากาศเถียงนาเฮา
ได้เบียร์มาละก็
เถียงเล็กเถียงน้อย
น่าจะเบีย
<laughs> เดี๋ยวเบิ่งกันนะครับ
บ่เดี๋ยว
มีฝาพิกับพี่
หลาย
เดี๋ยว
อืมพี่น้องเอาเบิ่งทางนี้บ่านี่ เฮ็ดจังน้อนี่เนาะ เบิ่งเด้อ ฟ้าเอ้ยฟ้าเบิ่งลูกสาวเด้อ น่ะหนูเฮ็ดหยัง ขุดหูหนูหรือหูปู อืม พันปลอมเด้อพี่น้องนี่ <laughs> ผู้ให้ให้มือนี้ <laughs> เอาเอาเอา ลงไป เห็นปะเห็นปะ ได้ปะได้ปะ เนี่ย โอ้ โอ้ขุดจะเป็นหลุมแล้วพี่น้อง เอาเอาเอาลงไป นี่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  นี่นี่นี่ ของแท้แล้วพี่น้องนี่ โอ้เดี๋ยวไปไล่หนูพอดีเลยครับเนี่ย เห็นปะเห็นปะ <laughs> เอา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 ไปเห็นปะเห็นปะ เห็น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  นี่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  <laughs> หนูซิ่งพี่น้อง หนูซิ่ง เห็นมั้ยลูกไปเอาเลย โอ้บ่แม่นแล่นออกแล้วบ่นี่ <laughs> ขุด ขุดแต่คู่เดียวมันแล่นออกแล้วนี่ <laughs> ป้าโจลงตะหมลึก เอาเอาเอาลงไป พี่พี่ เนี่ยเห็นว่าพี่น้อง <laughs> เอา
แม่นอีหลีเบิ่ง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 สิให้ให้เบิ่ง แมวมันถือออกทางพุ่นเด้อ
พี่พี่พี่โอ้ยออกแล้วพี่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 
เสร็จละ
ไปไปไปพี่พี่พี่
เสร็จละ
มาแล้ว มานี่มาหัน ออกแล้ว นี่นี่ละ
อุ๊ยดิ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 
นั่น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 
เสร็จละ
น้ำไม้ออกเลยมัน ดูแม่ดูแม่ โอ
ผู้หลานไป้
เรียนมาแล้ว
นี่นี่แหละมัน ลูกสาวไผมาเบิ่งเด้อเนี่ยพลาดแฮง
นี่เดี๋ยวเราพูดบ่
ใส่
พูดว่าบ่เห็นฮอดหนู
ไก่มาใส่
นี่ฮอดอุ้มนี่
โอ้นี่นี่นี่
นี่นี่พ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 ี่ นี่นี่นี่
เหยียบแล้วไปเห็นปะ
นี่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 นั่นละนั่นละ เอาบ่เห็นมานี่
ไปแล้ว
นี่อยู่นี่ เขาพูดสิ นี่ละไอ้ไรฮะละ หนูซิง
ก็หูแล้ว อุ้ย
นั่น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 
เหยียบไปนี่ไว้
ไม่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 
แต่นั่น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 เขาหัวซ้ำ
โอ้โหดิ
เออไม่ได้ขับมาท่านอยู่ เข้าแล้วนี่นี่
เข้าเสียล่ะ ปวดแมงผู้ไต่มีบ่
นี่บ่
ผู้ไต่ก็บ่มีเอ้ามันไปใส่
อืม นี่หูปู นี่มองนี่ เห็นปะ
มันสิไวแท้
นั่นนั่นนั่น เขาหูปูแล้วเออนั่นแหละ เฮ้ย
ตาคนป่านนี้ยังบ่เห็น
<laughs> ขุดเป็นหาเป็นตะวัน ร้อยเขาหูปูแล้วพี่น้อง เออ พันปอมนะฮะเนี่ย <laughs>
เนี่ยเขาหูนี่ก็มีหูแท้เอาเปิดเหรอ
นั่นแน่แน่ มีอยู่หันละเนี่ยนั่นน่ะมันดมอยู่น่ะ
นี่หัน
ไอ้แหม
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเออเนี่ยเนี่ย <laughs>
พี่เขาหูนี่ เนี่ยเป็นหูน้ำมันหรอนี่ มันมันมันเนี่ย
เนี่ยละมันเข้าหันละ
เขาหูนี่ละ
<laughs> มันหายไปมหันน่ะ
ก็กินดีเว้ยมันกิน
เนี่ยโอ้โห
เอ้ยนี่ล่ะแม่งหูบ่
นี่เดียวเห็นเดียว
บ่มีหู
เรื่องปูหูแท้
อืม
หาปูให้
ปูหลายเด้อพุ่นน่ะหูเต็มอยู่
ปูน้อย
นั่นน่ะ เห็นล่ะ
งาน
เรียบร้อย ใช่แล้วครับ
โอ้ <laughs> เรียบร้อยพี่น้อง <laughs> เฮ้ยมันต้องตาย
นี่ เนี่ย กัดปากเนี่ย
เฮ้ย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 
นะ
ไปแล้วพี่น้องเฮ้ย
บ้านปุ๋ย
โอ้ยวันนี้พาหาหนูใหญ่ได้อวันนี้
เออ
ได้อีหลี ว้ายหนูผูซะมา
บ้านท่านนี้
<laughs> หามาครับมาลูกมา เร็วเร็ว หามาหามา เพราะว่าผู้หายหายบ่เดี๋ยวพี่น้องมึง ลูกสาวลูกสาว ลูกสาวพันพัน <laughs> โอเคครับผมเอาความ สนุกสนานมาให้เบิ้งนะครับวันนี้เดี๋ยวเบิ้งพอวันปุ๋ยนะครับ โอ้เอาละครับวันนี้พี่น้องพอไปแล้วครับ หน้ายาวให้พี่น้อง หน้า ให้ใหญ่จังเลยนะครับคุณพอไปแล้วครับ สู้ไปเบิ้งเลยพี่น้อง ยาวประมาณสองร้อยเมตรได้ครับนี่ สองร้อยเมตรหรือ โอ้ระบีกาบ่เป็นนะพี่น้อง นี่พอไปแล้วครับ พอวานเดอร์รอบแรกพี่น้อง ไปหอก็ไปรอบสองครับ จะมีแค่ มีมีธง นี่ นะครับทุกคน สองให้นี่ก็โอ้หลายแล้วพี่น้อง นะครับเดี๋ยวจะมาเบิ่งต่อนะครับ
ครับเฮ็ดมันนี่โอ้ปุ๋ยแดงเป็นก้อนขึ้นมา
คุยเป็นก้อน
ยังขุดอยู่ครับ แต่ก็ขุดออก หรือฮอดเรา
ประมาณสี่ไร่กว่า คิดว่านะพี่น้อง เห็นไหมครับนะ ยาวประมาณสองร้อยหรือสามร้อยเมตรนะครับ เรามียางมาถึงแล้วครับเลยทายให้พี่น้องในเมืองอีพอกำลังไป เดี๋ยวไอ้เพิ่นพ่นอีกสองรอบครับกันแล้วเนี่ย นะฮะเขาแรงนะครับ ถ้ามาไต่ปูพี่น้องโอ้ยปูลายให้ เขากำลังขึ้น แถบนั่นจะเป็นต้นมะฮุ่งนะครับเนี่ยเห็นปะ พี่น้องเห็นปะต้นมะ ปูมะฮุ่งไว้ พอได้อยู่ได้กิน พาพี่น้องมา อัปเดตนะครับ บ้านปุ๋ยเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเฮานี่แหละครับนี่บรรยากาศดีดีครับ บ้านอัมพวันนะครับอยู่ติดคลองน้ำที่เริ่มดีเคยพามาถ่ายนั่นแหละเนาะ <coughs> นะครับ น้ำเพิ่นก็สิส่งมาจังซี่ ไหลออกมานะครับเฮ็ดเกษตรได้ แล้วคลิปนี้พาพี่น้องมา ว่านปุ๋ยว่านหยังแล้วคลิปช่วงบ่ายนะครับเฮ็ดแนวอยู่แนวกิน เราสิพาเฮ็ดไก่อบฟาง <laughs> ไก่อบฟางที่มันสิกินได้บ่ก็บ่รู้คือกันนะครับถามไอ้สอหอเบิ่ง มาทางนี้พี่น้อง โครงการโครงการวางไว้ปลาดุกเนาะ นี่ครับนี่บ่อน้อยๆเฮานี่ ปล่อยปลาดุกนะครับ โดยที่เอาด่างเขียวกักไว้ก่อน ปิดท่อนำ โอ้มีอะไรพี่น้องปลากระเดิด ย่านคนมาลักบ่ต้องย่านดอก ลักโลด <laughs> ปล่อยให้กินไปดิโอ้ปลาเค็งบ่ได้พี่น้อง เอาปลาดุกจัก สองร้อยมาลง นะครับนี่บ่อน้อยๆเท่านี้ อ้อมด่างไว้เอาครับมัน นี่โครงการโครงการว่างไว้นะครับพี่น้อง ถ้าได้กินตัวเท่าแขนเขาก็กินมันเลย <laughs> เดี๋ยวสิเดี๋ยวสิเอาตัวน้อยก็ได้ค่อยกิน <laughs> นี่ครับบ่อน้อยๆขุดพักน้ำไม่เสือแล้วครับนี่ นี่ปลาเดิดปลาเข็งอยู่แต่ว่าเรารีบวางโครงการแล้วครับสิ เอาปลาดุกมาลงนะครับ บวกกับด่างเขียวอ้อม หม่อยเพิ่นเบือนนี้ เที่ยวออกมาเบิ่งเอาเนาะพี่น้องเนาะ แหละ อ่ะบิ๊กแบ็กอาบน้ำแล้ว
อาบน้ำเร็ว
ตุ่ม <laughs> เออร้อยมาเปลี่ยน พอร้อยมาเปลี่ยน <laughs> เอามาโอ้ย
เดี๋ยว
มักเล่นน้ำของร้อยน้ำมาเปลี่ยน เอารูปหน้าออกเนี่ย ผ่านเธอได้เนี่ยพี่น้องนะ <laughs> พุดเป็นเด้อแต่ว่าหนูออกบ่เห็น ตาบ่ดีขึ้นอามันนะ <laughs> เออ
ไป นี่
โอ
นี่
้
เหนื่อยวะ
<laughs>
เหนื่อยวะหืม เหนื่อยวะหืม
ครับพี่น้อง
เรียนน้ำดีหลายบาท มีความหมาย
ปุ๋ยข้างซ้ายพี่น้องเนี่ย ประหยัดก็ประหยัด ไปพี่น้อง <laughs> นำก้นพอไป เอายางว่าท่านเราดอกครับพี่น้องเดี๋ยวดับบีสภาพ มันต้นมะกอกนะครับ แล้วอีก แล้วอีกประมาณล็อกนะพ่อ ล็อกสองล็อกปะ นี่ครับ โอ้บ่แม่นล็อกเลยพี่น้อง ให้หนึ่งสิ โอ้ฟัง เป็น เกินว่า เทคโนโลยีนะครับทุนทุนแรงนะครับ ก็สิบ่ได้เมื่อยคักนะครับแต่เมื่อยเมื่อยเมื่อยแต่ตอนเฮาไอ้ แบกหนักซื่อๆล่ะพี่น้อง โอ้ยสุดลูกหูลูกตาพี่น้องเอ้ยพุ่น มันเฮายางวานก็บ่ไหวแล้วพี่น้องเอาไปอีกแล้วพี่น้องมึง แล้วน้ำปุยละเพิ่น ไปไปเอาไป <laughs> วานปุ๋ยน้ำปูดีดิ มามะขาม ขามสุกแล้วครับนี่ ขามส้ม นี่ครับ ให้เบิ่งยาวๆเลยนะคลิปนี้ กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจเลิฟลี่นะเด้อพี่น้อง <laughs> บาย <laughs> เพื่อนบ้าน <laughs> เพื่อนบ้านพี่น้อง นี่ครับ นี่ต้นมะกอก ที่เริ่มเรียวไปตำห้องนะพี่น้องนี่ เพิ่นเริ่มพีใบแล้วครับนี่ พีใบแล้วก็ออกดอกไม้อาจจะเป็นหน่วยมาโอ้ยพี่น้องดอก เบิ่งนะพี่น้อง เห็นปะ เนี่ยออกดอกไม้มันได้ดกขึ้นมาเนี่ยพี่น้องเบิ่ง มะกอกใส่ตำห้องเขาเนี่ยครับนี่ พิกัด หน้าคลองน้ำเด้อพี่น้องผู้ใดอยากได้นะครับนี่มาเก็บเลยครับบ่แพง ให้ฟรีเลยครับนี่ นี่เพิ่นพีใบแล้วเพิ่นออกดอกไม้ครับน้องเห็นบ่โอ้ยงามแฮง นะครับนี่ต้นเพิ่นอยู่นี่ครับนี่เถียงเริ่มเดียวอยู่นี่ นี่ครับเถียง ยางมาหน่อยหนึงปึ๊บยังมาเห็นครับนี่ มองเห็นเลย ต้นกระเดาครับเพิ่นยาว โอ้ ยอด คลิปนี้มันกะสิยาวจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวไปเจอกันรอบบ่ายนะครับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิป อี พี หนึ่งแล้วก็ไปเจอกันรอบบ่ายที่เริ่มที่สิบห้า ให้ไก่อบฟางมาสั่น ไปหอเราที่ผ้าจับนะครับที่เป็นยังไง นะครับภาพบรรยากาศเนี่ยต้นมะกอกงามๆนะครับ นี่สวยๆเลยพี่น้องนะครับตอนนี้แดดอุ่นๆนะครับอากาศก็บ่ร้อนปานใดเย็นๆจักหน่อยอยู่นะครับ เป็นขาม ขามสมนะครับเป็นมะขามเปียกเข้า <laughs> นี่เห็นปะ อาจารย์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามให้เลิฟลี่อีสานบ้านโคกนะครับ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะครับที่เขามาเลิฟลี่ก็จะพยายามตอบคอมเมนต์นะครับ ผู้หายในเด้อพี่น้องท่านอาบน้ำอยู่ <laughs> ประมาณปุยเสร็จที่อาบน้ำ <laughs> นะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เลิฟลี่ด้วยนะครับเดี๋ยวคลิปหน้านะครับไก่อบฟางนะครับเลิฟลี่สิลงรัวๆให้เบิ่งนะครับ ว่าเป็นจังไดจังไดเนาะวิถีชีวิตการอยู่นะครับคน คนเฮ็ดงานนะครับคนเฮ็ดงานแล้วก็วันหยุดเฮา นะครับเฮ็ดหยังแหน่เฮ็ดหยังแหน่จังซี่ครับ สิอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ เอฟ ซี หลายๆคนนะครับ พี่น้องที่เขามาเบิ่งกะ ขอบคุณหลายๆนะครับเป็นกำลังใจให้เนาะทุกช่องเลิฟลี่ก็สิไปเบิ่งคือกันนะครับว่าเพิ่นเฮ็ดจังไดจังไดเนาะ คลิปนี้ก็สิฝากไว้เท่านี้ก่อนครับเดี๋ยวไปเจอกันคลิปไก่อบฟางกันแล้วกันนะครับทุกคน ขอบคุณและสวัสดีครับ
นะครับปุ๊บมัน โอ้ปุ๋ยแมงเป็นก้อนเลยว่า
ปุ๋ยเป็นก้อน
นะครับ